พนักงานส่วนตำบลหรืออบต.กรณีที่เป็นพนักงานที่ได้รับเงินประจำตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับกรณีที่เขาลาพักผ่อนประจำปีจะมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งหรือไม่อย่างไร ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ ตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของพนักงานส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดเอาไว้ในข้อ สิบสอง พนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งผู้ใดลาให้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บสี่ ลาพักผ่อนประจำปี การลาพักผ่อนประจำปีเนี่ยให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาได้ไม่เกินระยะเวลาที่ผู้นั้นมีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีตามที่กำหนดเอาไว้ในมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการลาของพนักงานส่วนตำบลนะครับก็หมายความว่า แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ลาพักผ่อนได้ไม่เท่ากันนะครับกรณีสมมุติว่า พนักงานส่วนตำบลรายดังกล่าวมีสิทธิ์ลาพักผ่อนได้สิบวันนะครับ ในปีงบประมาณนั้นก็คือก็มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งในระยะเวลาสิบวัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะสะสมมาเป็นยี่สิบวันก็มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามที่มีสิทธิ์ จะได้ลาพักผ่อนนะครับตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดนั่นเองนะครับ